กลับมาช่วงนี้ไปติดตามกิจกรรมความเคลื่อนไหวนะครับของโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพครับที่ยืนหยัดความเป็นโรงเรียนนานาชาติระบบอังกฤษแถวหน้าของเมืองไทยมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี ล่าสุดมีการจัดงาน Open House สำหรับนักเรียนใหม่ในระดับชั้นอนุบาลครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่มีการเว้นระยะห่างทางสังคม และทางโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพได้ตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพและความปลอดภัยของผู้เข้ามาร่วมงานทุกคน โดยการเลือกโรงเรียนสำหรับบุตรหลานมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อผู้ปกครอง จึงเป็นที่มาของการจัดงาน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองที่สนใจหาโรงเรียนให้กับบุตรหลาน ได้เห็นถึงความใส่ใจและพัฒนาการของนักเรียน ที่โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่เด็กที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ แต่ยังเต็มไปด้วยเด็กที่มีความสามารถรอบด้านอีกด้วยครับ
คน ยินดีต้อนรับสู่งาน Open House ของโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพ ในหัวข้อ Home of Well-Rounded Leaders of the Future ดิฉันชื่อเอมิเลียราโทนักเรียนระดับชั้น Year หกของโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์ค่ะ
We would like to thank everyone for coming today. First, before the event starts, we kindly ask everyone to please turn your mobile phone to silent mode. If you have any questions, please write them down. If you need a paper or pencil, they, we have them prepared inside of the school pack.
ทาง
If you,
oh.
if you are in, you can then give it to any one of our staff and we will answer the questions after the tour.
I'd like to introduce you, please, to the founder of Regent International School. International School was founded in nineteen ninety-five by Doctor Virachai. Our principal is Mister Martin Smith, and on behalf of Mister Smith, I would like to apologise he is unable to attend today. As a head teacher, my wish is to ensure that all children in our care have a love of learning. I wish every child to experience and desire to learn more by seeking opportunities.
ภายในงานยังมีการแสดงดนตรีของนักเรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศทางด้านดนตรีครับ อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับเกียรติจากคุณสาวิตรีสุทธิชานนท์หรือว่าคุณโบ เอ เอฟ ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในฐานะผู้ปกครองของน้องพิพา ซึ่งปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งที่โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพ รวมทั้งผู้ปกครองที่เข้าร่วมงานได้มีโอกาสพูดคุยกับนักเรียนระดับชั้นเยียสิบสาม ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ด้านความสำเร็จในด้านการเรียนโดยได้รับ University Offer เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก
หลังๆพอหนึ่งอาทิตย์ครึ่งผ่านไป ทีนี้ไม่สนใจแม่แล้วค่ะ ลงรถปุ๊บเห็นเพื่อนส่องกระจกเห็นเพื่อนวิ่งปรูดไปเลย อย่างที่มิสนารีบอกไปนะคะว่าคุณครูสามารถไกด์ลูกได้ดีมากๆ ฉะนั้นพัฒนาการอย่างหนึ่งที่เห็นเลยนะคะ คือเขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เขามีความ independent มากขึ้น มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ไม่จำเป็นจะต้อง คือไม่จำเป็นจะต้อง คือเขารู้แล้วว่าแม่เนี่ยไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมารับ ครูที่นี่มีความเป็นแม่สูงมาก คือสิ่งที่อันเนี้ยส่วนตัวที่ประทับใจอันนี้ขอพูดตรงนี้ได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
คือคุณครูมีความเป็นแม่สูงมาก คุณครูใจเย็นมาก คือลูกกลับมาก็เล่าว่าเนี่ยเวลาพี่พาคิดถึงแม่ บอกคุณครูก็จะนั่งทานข้าวเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆ เขาก็จะหายคิดถึงแม่ได้มากขึ้น
พร้อมกันนี้ยังมีการพาชมบรรยากาศอันสวยงามนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากอาคารเรียนของเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา และอาคารเรียนของเด็กนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาแล้ว ยังเพียบพร้อมไปด้วยสนามกีฬาทั้งในร่มและกลางแจ้งด้วย สำหรับไฮไลท์สำคัญของงานนี้ก็คือการเปิดอาคารใหม่อเนกประสงค์ twenty-fifth Jubilee Building ซึ่งประกอบด้วยสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกความยาว ห้าสิบ เมตร ศูนย์กีฬา ห้องฟิตเนส ห้อง dance studio ห้อง golf simulator ห้อง multifunction room สำหรับการประชุมสัมมนาและกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสามารถจุคนได้ถึง สองร้อย คน และห้อง Dining Hall ที่จุคนได้ถึง สี่ร้อย คน ด้วยการออกแบบและดีไซน์อันล้ำสมัย พร้อมพาโนรามาวิวที่มองเห็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาดใหญ่ ทั้งหมดนี้อยู่ใจกลางกรุงเทพติดถนนเอกมัยรามอินทรา ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีศูนย์วัฒนธรรมทางนี้โรงเรียนนานาชาติรีเจนต์กรุงเทพจะมีการเปิดงาน Open House อีกครั้งสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในวันพุธที่ สิบหก มีนาคม ผู้ปกครองที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ของโรงเรียน หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก สอง แปด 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 แปด